จ้า
แหมที่พวกโกละพาไปกินอาหารโรงแรมนะ ที่ยายเจนนะพาไปกินเนื้อ A5 ฉันละพาไปกินพวกกาแฟตายวันนี้คือหรูสุดๆ แล้วเป็นบุญปากแล้วได้มากินชิ้นโบแดงที่เอ็มควอเทียชั้น6เนี่ยโอ้โหบุญปากแล้วเกิน
แกให้ฉันพูดด้วยได้ไหมอ่ะ
ปกติละพาฉันไปกินแต่ละอย่างให้ฉันกิน2ชิ้นแล้วก็ให้ฉันพากเสียงแล้วกลับบ้านนะฉันยังไม่อิ่มเลยเนี่ยวันนี้ฉันจะกินได้เต็มที่
ฉันพูดด้วยได้ไหมแต่วันนี้ฉันพาแกมากินร้านอาหารดีนะแกร้านนี้อ่ะ
แกคนนี้หล่อมาก
มันสนใจการกินอาหารหน่อย
อ๋อไม่น่ากินเท่าชิ้นโบแดง
เดี๋ยวก่อน ชิ้นโบแดงอันนี้คือชิ้นโบแดงและชั้
คือชิ้นโบราณค่ะชิ้นโบแดงอยู่ที่เอ็มคอเทียค่ะชิ้นโบราณหนูไปอยู่พิพิธภัณฑ์ค่ะบอกเลย
น 6 บอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะพาลูกสาวมากินเป็นเกียรติและสีของบ้านเรามากเลยนะคะ
น้ำจิ้มอร่อยมากมี3แบบคุณขาแล้วรู้ทำไมเขาเรียกว่าชิ้นโบแดง
วายกุ้งทำไมคะ
เพราะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยนะเขาใช้วัตถุดิบพรีเมียมเลยถือว่าแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นชิ้นโบแดงเลยแหละ
ถูก ดูสิเธอดูนี่โบแดงไม่โบแดง
แต่ฉันไม่ได้ถามคุณปามาเนี่ยฉันเดาเอานะถูกผิดก็ว่ากัน
ไม่ใช่คุณปาเขาบอกว่าชิ้นโบแดงนี่มาจากอะไรรู้ไหม
อะไร
มาจากว่าเป็นฝาแฝดกับโบลักสีดำ
บาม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 
โอเคเธอนี่เธอดูสินี่ของน่ากินมากเธอมันเป็นร้านปิ้งย่างนะเขาเรียกว่าอะไรนะหมูกระทะ
ใช่หมูกระทะบนเอ็มคอเทียน่ะคิดดูสิบนเอ็มคอเทียชั้น6นะเธอ
เธอและที่สำคัญคือการดูดแบบว่าควันเคินนี่ไม่มีกระจงกระจายเลยเสื้อไม่เหม็นเลยนะ
แล้วตอนนี้คือฮิตมากนะเปิดร้านมาปุ๊บนะคนเข้ามาจองกันเต็มเลยนะมาถึง 11 โมงเช้าเข้าแถวเข้าคิวอะไรกันเต็มไม่หมดเลยเธอจ้า
เข้าแถวเธอ แล้วแต่ลูกวิธีการกินของลูกนี่คือแบบว่ากินแบบอร่อยนะ
ไม่แต่ว่าคนต้องงงไงตอนนี้ไงว่ามันไม่มีผักเลยไงไม่ใช่อะไรนะร้านเขาผักสดมากนะแต่ว่าฉันไม่กินเพราะว่าปกติฉันกินแต่หมูสามชั้น
แต่ว่าฉันบอกเลยนะคะว่าร้านเขานี้วัตถุดิบดีมากและน้ำจิ้มเขามีแบบน้ำจิ้ม3อย่างนะจ๊ะเธออร่อยมากการตกแต่งของเขาแกเขาใช้แบบว่าแกการตกแต่งเขาเรียกอะไรที่อยู่ในเตาอ่ะที่เอามาตกแต่งอ่ะ
น้ำมัน
ไม่ใช่ แกอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ที่ลองทาน
อังโล่อ่ะ
โอ้โหกุ้งนะคำโตๆเลยแล้วหัวฉันไปโดนอะไรกัดมาวะนั่นนะไม่รู้
ที่ลองทะ แกโดนสิว
ฉันโดนกัดมานี่เธอแล้วดูหมูเหม่อของเขาในน้ำซุป
แก แต่ว่าบ้านเรากินกุ้งแบบว่ากุ้งเราไม่เผานะจ๊ะเราเอากุ้งมาต้มน้ำ
ใช่แล้วค่อยไปเผาจีจีไฟอะไรเงี้ยมันกินไวดีเธออันนี้คอหมูเธอเขามีคอหมูด้วยคอหมูอร่อยมากฉันกินแล้วฉันกินทุกอย่างเลย
ถูก อร่อยมาก คือมีคอหมู
ใช่
แกกุ้งแบบว่าอร่อยจริงๆนะบอกเลยกุ้งสด
และน้ำจิ้มแต่ละอย่างนะพอจิ้มลงไปเสร็จนะเขามีให้ตรงให้เติมกระทงกระเทียมกระเทยแล้วก็เติมลงไปในนั้นหมดเลยเธออร่อยมากเผลอๆนะกระเทียมนะไม่อร่อยเท่ากระเทยนะบอกให้
เธอ หยุดจ้ะกระเทยเท่าด้วยจ้ะ
กระเทยนะไม่จะบอกให้คุณปาค่ะคุณปาช่วยเพิ่มเติมนะคะน้ำจิ้มนอกจากเติมกระเทียมแล้วช่วยเติมกระเทยลงไปด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณปาขาบอกเลยนะคะว่าร้านคุณอร่อยมากนะคะดูการกินของลูกดิฉันนะคะการปิ้งย่างของคุณนี่มันคือชื่นใจและดูบรรยากาศของร้านชิ้นโบแดงเธอ
มันเก๋มันไก่คนมากินมันมีแต่คนเก๋ค่ะคุณขา
โบแดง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 โบแด ง โบแดง โบแดง โบแดงเธอ
แก นั่นมันแตงโมปะ
เออ อยู่ชั้น 6นะคะ
เอ็มควอเทียจ้าคุณขามาแนะนำนะช่วงนี้นะมาตอนเปิดร้านเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า
เธอ ให้มาจองคิวก่อนเธอ
แบบนี้ไงโต๊ะยังว่างๆอยู่
อันนี้เธอฉันมาถ่ายบรรยากาศนี้ตั้งแต่ตี 4จ้ะ
โอ้โหเธอตั้งใจมากินมากถือว่าเธอเป็นชิ้น-โบแดง
<laughs> การตกแต่งร้านเขานี่คือแบบว่ามีความเป็นไทย authentic มาก และไทย modern มากเธอจ๋าฉันบอกเลยว่าร้านเขาบอกว่าน่ากินที่สุดชิ้น-โบแดง โบแดง โบแดง โบแดง
นี่เราบอกว่านะเธอคุณปลานะทำอะไรหยิบจับอะไรร้านอาหารอะไรนะคือมีคุณภาพหมดเลย
อ่ะ รุ่งอย่างเดียวเธอ
รับประกันเลยจ้า
อร่อยมากและที่สำคัญคือทำอะไรก็แบบว่าอร่อยสุดๆนะจ๊ะเธอแล้วเจอกันนะจ๊ะว่าเขาน่าจะไปกินที่ไหนนะจ๊ะแล้วเจอกันอะไรนะแก
บายขี้ผูขี้ผูขี้ผู
บายแกจะมาเคาะหู